โอ้มึงน่ากลัวกว่าข้างในอย่างนี้เนี่ย เบาๆเบาๆลูก โดนยัง เฮ้ยจริงป่ะ ทำไมไม่มีเลือดออกมาเลยวะ พาว
มันกัดนิ้ว
พาวไม่ร้องนะคะ อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
บอลไม่ไหน
ตัวอะไรวะ
ไม่ได้ต้องล้วงทุกคน
นะมาเร็ว ยังไม่โดนโอ้โห มืออยู่แค่นี้ ยังไม่โดนเลย
ล้วงใหม่ล้วงไปใหม่เธอละ
ฮัลโหลล้วงไหม
เป็นยังไง
มันนิ่มๆอ่ะ
เอ้ยใช่เหรอมันเป็นหนาม
มันนิ่มๆอ่ะ
เดี๋ยวที่
สลามสลาม
สามพันมาก่อนสลาม
ขยำเลย
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลขยำ
เป็นสลาม
น่ากลัวข้างในเอาเร็ว
บีบด้วย
กลัวอะไรเป็นสลามไอ้พุทธ
ขยำเลยพุทธ
สลามอ่ะนิ่มๆอ่ะ
ปั้นด้วยปั้นด้วย
ยังไม่ลงเลยยังไม่ลงเดี๋ยวเราไม่ได้คำตอบ
เธอนิ้วผมอ่ะดง
เธอต้องขยำด้วย
อะไร นะ เอาเร็วเร็วเร็ว ไปเข้าแถวอย่าเดินไปเข้าแถวเร็ว
ด่าลงไหนมึงด่าพี่มาต่อ
เอามาเร็วน้ำหนึ่งเร็วเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวหมู่อื่นมา
เดี๋ยวเบียร์ครูหาเย็นเอาไม่จับไม่จับค่ะ
น้องมาแล้วน้ำหนึ่ง
ห้ามดูห้ามดูล้วงไป
อ้าปากแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ย
เอาเฟซก่อนเลยเฟซก่อนเลย
เฟซเก่า
เฮ้ยไม่ถึงเว้ย
เอา
ไม่ถึงอ่ะเร็ว
เอา
ได้รู้แล้วมันคือตัวอะไร
ดมมือก่อน กินอะไร
มันคือสลาม
ยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวนะ
สลาม
มันกระโดด
มันกระโดดได้ไงสลามอะไรกระโดดได้วะ
ห้ามบอก
ไอ้กบ
ห้ามบอกเดี๋ยวหมู่อื่นรู้ไปปรึกษากันในกลุ่ม มา
ไม่กัด
เฮ้ย บาสมือขาดนะบาส
บอลไอ้บอลไอ้บอลหลบโน่นไอ้บอลหลบ
ไหนบอล
บอล
มาเร็วๆเอาไม่งั้นหมู่นี้ไม่ผ่านนะ
บอลเออ
มือร้อง
<laughs>